ธรรมบรรยายก่อนฉัน เช้าวันศุกร์ที่สิบหกเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันขึ้นห้าค่ำเดือนหกนะวันนี้นะ หลวงพ่อบุญทัน อตฺถกาโม ณ วัดป่าบุงยาวตำบลเกิ่ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเนาะ พบปะ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง วันนี้หลวงพ่อนั่งอยู่ โน้นั่งอยู่ทางเข้าวัดทางเข้าหน้าวัดก็มีทุ่งนามีอะไรด้วยเนาะเหมือนทุ่งนา ก็ วันนี้ถ้าพูดถึงตอนเราจะเป็นวันสิ้นสุดการนั่นแล้วนะ ลูกหลานที่เขาขึ้นมา เขากล่าวถึงว่ากล่าวถึงก่อนเจริญในสุขเจริญเจริญในธรรมนะทุกท่านทุกคนผู้ติดตามด้วยย้อนหลังก็ หรืออาจจะติดตามย้อนหลังก็ได้ แต่วันนี้หลวงพ่อ มาพบปะก็ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะหมายถึงว่า ก็ทางนี้ก็เป็นกุฏิกรรมฐานที่มองเห็นอยู่กุฏิเล็กๆทางแค่ทางเข้าวัดนะเนาะทางเข้าวัด ก็เป็นกุฏิยกพื้นบางเล็กน้อยแล้วทีนี้ก็ในส่วนหนึ่งก็ เราเห็นอยู่ว่า บรรยากาศคือเป็นป่านะเดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อจะหลวงพ่อจะหมุนให้เห็นไปเรื่อยๆเนาะบรรยากาศก็ บางบางอย่างมันก็ต้อง บางหลังในซ่อมแซมไปเยอะซ่อมแซมไปแล้วนะเพราะว่ามัน ใช้เวลาหลายปี อยู่เวลาหลายปีมันก็ผุพังไปบ้างอะไรไปบ้าง มัน ขณะที่มันผุพังนั่นก็หมายถึงว่าเราก็ต้องซ่อมแซม เหมือนกับเหมือนกับพวกเรา เหมือนกับสังขารร่างกายของพวกเรานี่แหละเวลามันผุมันพังไปอะไรไปก็ เราก็ต้องนั่น เราต้องซ่อมแซม ถ้ามันซ่อมแซมถึงที่สุดของมันแล้วถ้ามัน มันไม่ผ่าน มันไม่ผ่านมันไม่ดีเราก็ไม่ดีขึ้นเราต้องดูแล้วเขาว่าเขาเรียกว่าซ่อมไม่ขึ้นใช่ไหมถ้าพูดถึงตามหลัก มีน้องการนะสังขารร่างกายของเราซ่อมไม่ขึ้น เหมือนกับเครื่องยนต์กลไกก็เช่นกัน บางทีซ่อมไม่ซ่อมไม่ขึ้นถ้าซ่อมไม่ถึงก็โอ้ซ่อมอยู่นั่นแหละ ซ่อมอยู่นั่นแหละมีแต่หาเงินซ่อมทั้งเติมน้ำมันอันนี้หลวงพ่อเปรียบเทียบให้ฟัง ตอนที่เรามีชีวิตอยู่ที่แข็งแรงอยู่ถ้าเราไม่มีเงินเก็บ ค่าใช้จ่ายย่อมจะมีในชีวิตของเราใช่ไหมล่ะ ขณะที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย อาการหนัก เมื่อก่อนนี่ มาเขาเรียกว่าหมดไร่หมดนาบางคนก็ขายบ้านนะไม่ใช่ธรรมดานะ เพื่อจะเอาสังขารร่างกายเนี่ยแต่ที่สุดของมันมันก็ เนี่ยมันไม่จีรังยั่งยืน แต่ว่าเกิดเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไป เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่หมายถึงว่าเราต้องดูแลรักษาเนาะดูแลรักษา เมื่อกตุกุฏิหลังที่มองเห็นเนี่ยเมื่อก่อนก็มุงกระเบื้อง น้ำท่วมอยู่ไม่ได้ด้วยซ้ำไปเมื่อก่อน ตอนช่วงหลังก็เลยมาเปลี่ยนเป็น หลังคาสังกะสีก็ดูเลยดูดีขึ้นมาแล้วก็อีกอย่างก็ไม่ต้องว่ามันเป็นสันไทย มันเป็นสันไทย สมัยใหม่ขึ้นมากุฏิที่วัดบึงก็ประมาณเท่านี้ประมาณ ไม่ค่อยมีหลังใหญ่หรอกไม่ค่อยมีหลังใหญ่แต่สามสิบกว่าหลังนะทั้งหมดสามสิบกว่าหลัง เป็นที่อยู่ของ อนาคาริกเขาเรียกอนาคาริกแม้แต่ว่าเป็นนักบวชนักพจน์เนาะ ผู้เขาเรียกว่าทิ้งนี่จากบ้านจากเรือนมาแล้วก็ มาบำเพ็ญมาบำเพ็ญพจน์ มาบำเพ็ญพจน์ มา เขาเรียกว่ามาสู้กับกิเลสมาห้ามหันกับกิเลส ไม่ใช่มาพอกพูนกิเลสนะต้องเข้าใจนะ ฉันข้าวก็ฉันข้าวก็ฉันมือเดียว ฉันมือเดียวอืมแล้วก็ แล้วก็มี สัตว์โลกได้วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่สัตว์โลก เขาวิ่งไปวิ่งมาเนาะอืม ก็มาทำความเข้าใจ อ่าหลายๆสิ่งหลายอย่างก็เช่นกันถ้าเรา ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องสัจธรรมเรื่องความจริงบางทีก็ เราก็ไปไปทุกข์กับมันยังเกินไป ไปทุกข์กับมันเกินไปเหมือนกับโควิดอย่างเงี้ย เราทำความเข้าใจนะ ถ้าเปลี่ยนชื่อจากโควิดก็เป็นเห่ออย่างอื่นมาเรื่อยนะถ้าพูดถึงธรรมหลัก เราเหมือนเหมือนเหมือนกับเวลาเราไปนู่นไปเนี่ย วันนี้เป็นวัน กลางเดือนนะซ้ำไปเป็นวันสำคัญ บางทีก็ในอยู่ในสมองหัวจิตหัวใจของคน ที่ชอบการพนันด้วยซ้ำไปและทีนี้ ถ้าพูดถึงธรรมเราก็เช่นกันนั่นแหละบางทีก็เห่อตรงนั้นเห่อตรงนี้ เห่อตรงนั้นช่วงระยะหนึ่งก็ไปเห่อคำชะโนดช่วงระยะหนึ่งก็ตรงไหนที่แม่นๆที่แม่นๆนะป้าก็เห่อไปนะลักษณะ แต่คนหลายคนนะเราต้องทำความเข้าใจ เราเรา ชีวิต ไปทดสอบไปทดลองหลายๆที่หลายๆแห่งมันก็มีก็ถูกบ้างผิดบ้าง แต่คนไปเยอะมันก็มีโอกาสถูกแต่ไม่คงคงไม่ถูกทุกคนนะวันนี้หลวงพ่อเลยเตือนสติเรื่อง อบายมุขนี่นะอบายมุขแปลว่าปากทางนะอบายมุขมุขขาปากทางแห่งความเสื่อมมันเสื่อมนะมันเสื่อมได้แต่ไป จะไปตั้งความหวังอะไรไว้กับมันกับมันมาก เขาตั้งไว้มากบางทีก็ผิดหวังมากอ่ะ ต้องทำความเข้าใจเพราะว่ามัน มันหลายช่องเหลือเกิน มันหลายช่องก็ได้ว่าเป็นร้อยตัวพันตัว มันคงไม่ใช่ไปทีของเราหรอกไม่ใช่เป็นทีของเรา แต่ไปตีความเข้าข้างตัวเองเนาะ บางทีก็เป็นเป็นอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า หลายๆสิ่งหลายอย่างในเกณฑ์ที่มาหาความพอดีเดี๋ยวเราพอเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนนะเปลี่ยนตรงนี้ก่อน นี่คือเปลี่ยนไปอันนี้บริเวณในวัดเป็นลานธรรมเนาะเป็นลานธรรม เราเรา คงพอเข้าใจอยู่บ้างคำว่าลานธรรมคือ สถานที่ เป็นกิจกรรมเวลาปฏิบัติธรรมเวลาเข้า คนนั้นคนนี้มาอบรมถ้านั้นหลวงพ่อก็ไม่ค่อยได้ใช้ในศาลานะ นะถ้าใช้ตรงนี้ก็ไม่ไม่ได้เปลืองไฟไม่ได้เปลืองพัดลมไม่ได้เปลืองอะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็ง่าย ที่หลวงพ่อบอกตลอดธรรมชาติเนี่ย มันให้ร่มเงาแก่เรานะธรรมชาติไม่ให้ความร่มเย็นกับเรา ให้ความร่มเย็น ถ้าถ้าเราเห็นอย่างนี้ถ้ารู้อย่างนี้มัน มันมันน้อมเข้าไปในจิตใจของเราเนาะเราเราก็จะได้ความเยือกเย็น เรา เราจะหาเหตุผลให้จิตใจหาเหตุผลให้จิตใจเราได้ ถ้าถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งทีนี้ถ้ามันถ้ามันห่างเหินไปมันห่างเหินจากสิ่งเหล่านี้ไปจริงๆมันจริงๆมันต้องฝึกอ่ะก็เราฝึกฝึกแล้วไปใช้ไง ถ้าสมมติเราเรา ใจร้อน เราไม่มีเหตุผล ขาดเหตุขาดผลแล้วก็ ระงับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ขณะที่เราระงับอารมณ์ตัวเองเห็นอย่างอื่นมันก็ร่มเย็นใช่ไหม ถ้าสมมติเราไป จิตใจเราเราห่อเหี่ยวจิตใจเรา เหือดแห้งอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็ไปโอ้ไปบนป่าบนดอยก็ ใบไม้ก็แทบจะไม่ไม่นั่นแห้งแห้งแล้งไปหมดเลย แต่ถ้าสมมติเห็น ที่เขียวๆทีนี้ ชุ่มฉ่ำก็ได้ชุ่มฉ่ำอืมเป็นอย่างเงี้ย เห็นเห็นเห็นร่มเงาเห็นตรงนั้นตรงนี้มันก็ น้อมมาในจิตใจของเราได้ ถ้าเราอยู่ในอยู่ในตึกรามบ้านช่องเนี่ยอยู่ในตึกรามบ้านช่อง เราก็ใช่อยู่นะแต่มันต้องสิ้นเปลือง เขาเรียกว่าสิ้นเปลืองหลายๆอย่างใช่ไหมสิ้นเปลือง ไหนจะเป็นไฟฟ้าเป็นอะไรก็อีกอย่างก็ไม่ถึงว่า โลก มันร้อนขึ้นทุกวันมันร้อนตรงที่ว่าหนึ่งก็ไม่ถึงว่าป่ามันน้อย อ่าต้องมีเครื่องปรับอากาศทีนี้ ถ้าเกิดไม่มีเครื่องปรับอากาศโอ้เสร็จเลยทีนี้ ลำบากเลยลำบาก อย่าง วันวันนี้เราก็โอ้พ่อนั้นกมลมาแล้ว พ่อนั้นกมลมาแต่ทีนี้เมื่อวานหลวงพ่อไปบันทึกเสียงที่ที่ ที่สวทมหาสารคามนะ อ่าที่ไปไปบันทึกเสียง ไปบันทึกเสียงสำหรับออกพรุ่งนี้มันก็เลยบางสิ่งบางอย่างจะเจาะจงลำดับลงไปให้มันชัดเจนไม่ได้ ก็เลยบางทีบางทีหลวงพ่อก็พูดแบบไม่ไม่เจาะจงวันไง ไม่บอกวันเวลาเท่าไหร่บอกแต่เฉพาะว่าวันเสาร์วันอาทิตย์ประมาณนั้นบอกเฉพาะตรงนั้น มันไม่ไม่ใช่ไปทำงานแล้วไปโอ้โห ไปบันทึกเสียงวันนี้ก็ไปบอกวันนี้อย่างก็ไม่ก็ก็ไม่ถูกเพื่อจะไปออกวันข้างหน้า คือหลวงพ่อก็ทำงานอย่างนี้แหละ ทำงานอย่างนี้ อ่าถ้าถ้าโดยสายงานของเราหลายสิ่งหลายอย่าง คนที่อยู่ด้วยคนที่อยู่ด้วยจะได้เข้าใจกับหลวงพ่อว่าเออการทำงานไปหลวงพ่อติดพรุ่งนี้หลวงพ่อติด จริงๆสามวันต่อไปนี้ก็ติดภารกิจอยู่แถวแถว ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ อ่าเขาเรียกว่าล่นล่นระยะทางมาหรือ ย่นระยะทางมาอยู่ประมาณสักห้าสิบโลหกสิบโลอยู่ประมาณนี้นะ พวกนี้ก็ติดอยู่ที่ประมาณสัก โลประมาณนี้เนี่ย พวกนี้ติด ที่เราต้องไปออกอากาศแต่แต่ตอนเช้าเนี่ยตอนตีที่สามหลวงพ่อไปออกปกติ หลังจากนั้นถึงจะไปงานต่อ ก็ไปบิณฑบาตมาชั้นปกติหลวงพ่อวางคิวของตัวเองอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นเนาะ หลายๆคนขอฝากฝากให้วางคิวนะ ตัวเองเลย มันรุ่มร้อนใจไม่หนักหูไม่หนักฟังแล้วก็ไหลไปตามเขานั่นแหละ ไหลไปตามเขา อืมฟังแล้วโอ้โห หลายเรื่องเนาะวันนี้อย่างนี้เป็นต้น เราย่นให้มันเราย่อลงให้มันเหลือน้อยได้ไหมล่ะ อย่างยกตัวอย่างความวุ่นวายบางทีมันความวุ่นวายอยู่ในเมืองเราก็เก็บมาให้เป็นความวุ่นวายอยู่ในใจของเรา มันเป็น มันเป็นบ่อเกิดเป็นบั่นทอนมันบั่นทอนเรานะถ้าพูดถึงตามหลัก มันบั่นทอนเราจริงๆเออมีใครบ้างสายลม สายน้ำแสงแดดเออนี่ติดตามหลวงพ่ออยู่บ่อย แต่คนแรกหลวงพ่ออ่านไม่ออกนะมีตัวทีตัวเอ็มเนี่ยนะ ตัวนำหน้าเนาะหลวงพ่ออ่านไม่ออก ก็คงต้องถามคนอื่นนั่นแหละเนาะหลวงพ่ออ่านไม่ออกจริงๆนะอ่านไม่ออก คือถ้าพ่อนั้นกมลนี่คุ้นเคยมันตัวสั้นๆก็เลย พอเข้าใจอยู่ หลวงพ่ออภัยด้วยนะขออภัยด้วยหลวงพ่อไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้มาก็เลย แต่แต่ตัวตัวมันน่ะรู้นะแต่ไป รวมแล้วมันแต่หลวงพ่อไปถนัดภาษาไทยถ้าภาษาไทยนี่รู้รู้ เข้าใจว่าตัวไหนอ่านไม่ได้คงไม่ใช่หลวงพ่อแล้วภาษาไทย จะสมัยใหม่สมัยเก่าก็ก็ก็รู้อยู่ ถ้าเป็นมคธเป็นบาลีก็ได้อยู่ แต่ถ้าอังกฤษก็ ไม่ไม่ถนัดเลยไม่ถนัดเลยนะ แล้วทีนี้หลวงพ่อเล่าต่อว่า จะเป็นใครก็ช่างแต่อย่างยกยกตัวอย่างหลวงพ่ออยู่ที่ อยู่อยู่อยู่ที่วัดหนองป่าพงที่อุบลอย่างเงี้ยอยู่ตามสาขาก็ดี พระต่างชาตินานาชาติโอ้ยมีทั้งเยอะแยะไปหมด เขาก็ศึกษากันนะเขาศึกษาภาษาเขาพูดอีสานได้เฉยเขาสวดปาฏิโมกข์ได้ด้วย ลงอโปนะเขาได้ด้วยนะต้องเข้าใจนะนะหลายๆคน ไม่ถึงที่มาบวช ฝรั่งเขายังท่องปาฏิโมกข์ได้เลยถ้าพูดถึงตามหลักแต่คนไทยเรา บางทีก็บวชนี่บวชแป๊บเดียวเนาะบวช ประเพณีนะบวชบวชประเพณีบวชบวชประมาณแป๊บเดียวอย่างนี้เป็นต้น ขณะที่บวชแป๊บเดียวแล้ว ก็ มันจิตใจยังไม่ได้ห่างเหินจากนั่นเลย ก็เรียกว่ายังไม่ได้ห่างเหินจากความวุ่นวายเลย ยังจิตใจยังไม่หนีจากงานมาเลยถ้าพูดถึงตามหลัก ก็มาหมกมุ่นอยู่ตรงนี้แต่หลวงพ่อเข้าใจแยกแยะไง แต่พอหลวงพ่อเข้าใจแยกแยะ หลังจากนี้หลวงพ่อจะไปทำอะไรหลวงพ่อวางคิวตัวเองไว้หมดแล้ว วางคิวไว้หมดแล้ว วันนี้วันศุกร์หลวงพ่อรับปากอะไรบ้างแล้วก็ทำ ก็ ก็ง่ายๆถ้าถ้าสมมติหลวงหลวงพ่อรับปากถ้าโซนเดียวกันเนี่ยไปสามจุดหลวงพ่อก็ไปได้ ถ้าไปทางเดียวกันนะเส้นทางทางทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าคนละทิศโอ้โหนี่ยุ่งเหมือนกัน ก็เหมือนกับหลวงพ่อเล่าให้ฟังที่ว่า ถ้าวันนี้ปกติหลวงพ่ออยู่อยู่ที่ วันนี้หลวงพ่ออยู่ที่อุทัยธานีถ้าปกตินะแต่สองปีนี้ไม่ได้ไปเพราะโควิด เพราะโควิดสองปีไม่ได้ไปก่อนหน้านั้นก็ไปไปประจำไง ไปประจำ ไปบุรีรัมย์ไปอยุธยาไป <coughs> ลพบุรีแล้วก็ไปนั่นหมายถึงว่าที่ที่ที่เอ่ยชื่อนี่คือมีงานนะนะอยู่ลพบุรีแล้วไปอุทัยธานี บางทีก็ไปต่อที่เพชรบุรี ถ้าถ้าถ้าไม่ไปต่อก็บกกลับมาแล้วปลายเดือนก็เริ่มไปเพชรบุรีแล้วก็หลวงพ่อไปที่ประจวบ วัดห้วยมงคลวัดตรงนั้นแต่หลวงพ่อไปหมดอะอุทยานเนี่ย เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ก็เช่นกัน ที่ ที่จะประสงค์นิกรใน ให้ท่านคำว่ามหาราชอย่างเงี้ย พระพุทธ เลิศล่านะพาอะไรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอย่างเงี้ย พอคุณรามคำแหงมหาราชอย่างนี้เป็นต้น ก็รวมกันอยู่ที่โน่นที่ประจวบนะเนาะ ที่เขตจังหวัดประจวบ ก็หลวงพ่อเคยเคยก็ไปไปเหมือนกัน ถ้าไปก็ ถ้าไปหลวงพ่อจะไปแวะหลายที่ อยากให้คนอื่นเห็นบ้างในลักษณะนี้ แต่ถ้าไปรถเนี่ยมัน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 ก็สะดวกนะมันก็เห็นหลายที่หลายจุด แต่ถ้าสมมติไปเครื่องบินก็ปิ้วเดียวแล้วก็แป๊บเดียวก็ มันก็เลยไปแล้วอย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าทางเมืองเหนืออย่างนี้หลวงพ่อรู้รู้ รู้มากรู้เยอะรู้เยอะเพราะว่าหลวงพ่อไป หลวงพ่อไปมาเยอะอย่างยกตัวอย่างพ่อนั้นกมลอย่างนี้ก็ไปเมืองนอกบ้างอะไรบ้างอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ประกอบสัมมาอาชีพ เลี้ยงชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองนั่นแหละ ไปอยู่โน่นอยู่นี่บ้าง อยู่หลายปีนะพ่อนั้นกมลอย่างนี้ อ่าเมื่อวัน หลวงหลวงพ่อเห็นรูปครอบครัวนะ รดน้ำดำหัวประมาณนี้เห็นหลวงพ่อเห็นอยู่ อ่าน่าจะรดน้ำดำหัวพ่อพ่อตาแม่ยายประมาณนั้นสินะเนาะก็ หลวงพ่อเห็นอยู่เห็นในภาพอยู่นะ ถ้าถ้ามีโอกาสหลวงพ่อก็ดูอยู่แต่แต่หลวงพ่อตอบด้วยตัวหนังสือไม่ค่อยเป็นไงไม่ค่อยเป็นคือ ก็จะพิมพ์ได้แต่ละตัวอย่างนี้เป็นต้น ก็จะพิมพ์ได้แต่ละตัว ไม่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคือหนึ่งด้วยสายตา สองด้วยความเราไม่คล่อง หลวงพ่อเพิ่ง ก็ถ้าถ้าจะไปพิมพ์ว่าวัดบึงอย่างนี้ก็ต้องใช้เวลานาน ก็จะหาแท่นเจอเพื่อเพื่อกดไม่เจอด้วยอะไรด้วย หลวงพ่อก็เลยไม่ ก็ก็เลยไม่ฝึกตรงนั้นหลวงพ่อฝึกแต่เปิดแต่ปิดแล้วก็ ไล่สุดได้ตรงไหนกดตรงไหนแล้วก็ จบตรงไหนสิ้นสุดตรงไหนประมาณลักษณะ อันนี้เราพอรู้แล้ว พอรู้แต่นอกนั้นคงคงยากนะหลวงพ่อบอกฝากให้เข้าใจด้วยแล้วก็ทุกๆคนด้วยเนาะทุกๆคนด้วย จะได้เข้าใจตรงนี้ถ้าถ้าไม่เข้าใจเข้าใจว่าบางคนก็บอกว่าหลวงพ่อไม่ได้กดเป็นรับเป็นเพื่อนนาทีจริงๆ จริงๆหลวงพ่อก็ดูไม่เป็นอะไรอีกแล้วต้องฝึกอีกแล้วแหละอืมแล้วก็มีคนแนะนำบอกว่าถ้าจะรับเป็นเพื่อนเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องไปเขาเขาจะว่าต้องไปไปดูประวัติประมาณลักษณะอย่างเงี้ยไม่ใช่กดมั่วไปอย่างเงี้ย ถ้ากดมั่วไปแล้วยุ่งเลย เนาะกดมั่วไปแล้วยุ่งเลยไม่จะไม่รู้จะเจอใคร ขนาดนั้นยัง หลวงพ่อเล่าให้ฟังนะมิจฉาชีพอย่างเงี้ยโทรเข้าเบอร์หลวงพ่อนี่ต้องอ้าง อ้างธนาคารคุณเป็นหนี้เท่านั้นตอนนี้ต้องชำระหนี้อย่างนั้นนี่มีอยู่ประจำมีอยู่ประจำ อืม ตอนที่หลวงพ่อไลฟ์สดนี่ก็เหมือนกัน นำเสนอมาโอ้โห อืม อ่าก็มิจฉาชีพนั่นแหละมิจฉาชีพ หลวงพ่อคงไม่หลงทางอะเนาะคงไม่หลงทางเพราะก็มีประสบการณ์ แม้แต่แม้แต่หลวงพ่อประกาศบวชนะ ประกาศบวชยังอย่างนี้ยังมีเลยถ้าพูดถึงตามหลักหลวงพ่อเล่าให้ฟังนะ คือเบอร์โทรเมื่อก่อนหลวงพ่อก็ เบอร์โทรใช้มานานนะยี่สิบกว่าปีโทรมา โทรมาหาหลวงพ่อโทรมา จะมาบวชแต่ไม่มีค่ารถ ไม่มีค่ารถ บางคนก็โทรมามามาขอ อ่าจะบวชอยู่ที่บ้านนะมาขอเงินอย่างนี้เป็นต้น มาขอเงินแปดพันบ้างอะไรบ้างแต่หลวงพ่อไม่ได้ให้นะคือเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง อย่างหลวงพ่อประกาศบวชอย่างนี้บางคนก็ อาศัย คนผมไปไม่ได้ผมไม่มีค่ารถ หลวงพ่อเคยโอนให้อยู่ครั้งหนึ่ง เขาบอกมีมีเพื่อนคนละกี่บาทนะสองสามคนเขาจะมาด้วยกัน หลังจากนั้นก็ปิดไปเงียบไปเลยแต่หลวงพ่อปรึกษากับพระอยู่นะต้องเข้าใจนะอันนี้คือเรื่องเล่าให้ฟัง หลวงพ่อเล่าให้ฟังก็เจอมาทั้งนั้นแหละเจอมาเจอมาเยอะเลย ไม่ใช่ธรรมดานะ อ่าไม่ไม่ใช่ธรรมดา เจอมาจริงๆเจอมาจริงๆหลวงพ่อก็เลยต้องระวัง หลวงพ่อต้องระวังมากๆเพราะว่า ก็เคยโอนให้เขาเขาบอกคนละพันสามคนก็ถึงแล้วจากไหนเขาคงอ้างใช่ไหมล่ะเขาอ้างว่าอยู่ไกลมันถึงจะได้ ค่ารถมากขึ้นอะไรสักนะ มีแม้กระทั่ง วัดนี้ก็เป็นสิ่งที่รองรับหลายอย่างนะอย่าง มิจฉาชีพมาบางทีก็อ้างมาหาคนมีชื่อเสียงแถวๆนี่แหละมาหาน้องมาหาพี่บ้างแล้วก็ปิดบ้านไม่รู้ไปไหนหาไม่เจอ เขาไม่มีค่าน้ำมันกลับบ้าน เครื่องรถก็ไม่ดับนะต้องเข้าใจนะเครื่องรถก็ไม่ดับ เขาอ้างว่าเขาจะมาเอาพระมาฝากไว้เดี๋ยววันโน้นวันนี้ผมจะมาเอาคืนผมขอแค่น้ำมันกลับบ้าน แค่น้ำมันพอได้ถึงบ้านถึงอะไรประมาณนั้น เขาก็บอกอย่างนี้ แต่พอดีหลวงพ่อบอกโอ้เบอร์โทรโทรหลวงโทรศัพท์หลวงพ่ออยู่ตรงไหนนี่ถามไปทางเณรเท่านั้นมันก็ออกอาการแล้ว มีคนหนึ่ง นั่งอยู่บนรถแล้วติดเครื่องอีกคนหนึ่งก็มา ไม่ได้กราบด้วยซ้ำไปนะ ไม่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 ได้กราบไม่อะไรก็ยืนเพื่อจะเอาพระมาอ้าง ฝากพระไว้เพื่อประกันว่าผมจะเอาเงินมาคืนวันที่เท่านั้นเท่านี้ไง ก็พระก็จริงๆก็ไม่ได้มีคุณค่าเลยหรอก อ่า เขาทำอย่างนี้มาเยอะ ทำอย่างนี้มาเยอะ อ่าบริเวณแถวนี้ก็มันแม้แต่ทั้งที่ ที่ประเภททองเหลืองที่ใส่นั่นน่ะโกศที่ทองเหลืองน่ะนะ ก็บางทีเขาก็ไปเขาก็ไปทุบเอานะอีกอย่างที่มิจฉาชีพที่ที่เขานั่นคือไปเขียนชื่อไว้เขียนชื่อเวลาเวลาตายนั่นนะชาตะวันที่เท่าไหร่คือเกิดวันที่เท่าไหร่แล้วก็ แล้วก็ตายวันที่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่อย่างเงี้ย เขาเอานี่ไปอ้างมิจฉาชีพมีอยู่ มีอยู่จริงนะต้องเข้าใจนะมีอยู่จริงก็ไปอ้างก็แม่นเลยแหละบางทีเขียนแม้แต่ข้างข้างขึ้นข้างแรมวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ย เขาโอ้โห ได้ทีเลยทีนี้ใช่ไหมเขาก็แฟนโอ้โหแม่นจริงๆเนี่ยคนหลงก็หลงจริงๆนะ หลงจริงๆว่าบอกเขาแม่นทำไมเขารู้อะไรประมาณนั้นที่ไหนได้ บางทีเขาไปเขียนที่เขาเขียนไว้นั่นนะ หลวงพ่ออยู่นี่หลวงพ่อถึงแม้แม้แต่ไอ้กิจนิมนต์ก็ยังไม่กิจกิจนิมนต์หลวงพ่อก็ไม่ค่อยขึ้นนะ ไม่ค่อยขึ้นกระดาน แต่มีเรื่องเล่าให้ฟังเหมือนกันเล่าทาง ทางเฟซทางอะไรลักษณะเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อไปไหนมาบ้าง ก็หลวงพ่อมาเปิดเผยเรื่องไปโน่นไปนี่เลยบ่อยนี่ช่วงที่หลวงพ่อมาเฟซนี่นะบอกเฟซเนี่ยเล่าให้ฟังอยู่ แต่มิจฉาชีพก็ตามมาถ้าพูดถึงตามหลัก อืมบางที หลวงพ่อออกนอกวัดแต่แต่ที่วัดบึงเนี่ยพระเณรเยอะ พระเณรเยอะมันก็คาดสายตาไปไม่ได้ ไม่คาดสายตาใช่ไหม ไม่ไม่ต้องกันอะไรมากคือ ลูกน้องหลวงพ่อก็เยอะทั้งโยมด้วยอะไรด้วย ทั้งลูกหลานก็อยู่ด้วยกันหลายชีวิตด้วยกัน มันก็เลยกันสิ่งเหล่านี้ได้อยู่ในตัวเนาะ กันได้อยู่ในตัว มัน มันมันมันมีอยู่ไม่หลวงพ่อคงไม่ไปยืนยันนะมันมีอยู่จริงอ่ะทุกวันนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ มันจริงๆมันไม่เห็นหน้าไม่ไม่เห็นหน้าพระหน้าหน้าสงฆ์อะไรนะต้องเข้าใจนะ แม้แต่ตู้บริจาคปัจจุบันเห็นไหมล่ะ ก็งัดตรงนั้นยกตรงนี้โอ้โห อยู่ที่วัดก็โดนบ่อยเมื่อก่อนเนี่ย ทุกวันนี้ก็ ห่างๆหน่อยทุกวันนี้ เขาถึงบอกว่าการพนันเกิดที่ไหนๆแล้วก็ชุมชนนั้นเดือดร้อนการพนันนะนะ มันทำให้เดือดร้อนแล้ว รวมทั้งคนที่ติด ติดสิ่งเสพติดก็เหมือนกัน มันมันจะเดือดร้อนเดือดร้อนในเขาเรียกว่าบริเวณแถวๆนั้นอาณาบริเวณแถวนั้นทุกวันนี้เดือดร้อนพื้นที่กว้างไปเพราะว่าหนึ่งรถมันสะดวกใช่ไหมมีรถมีมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย เขาบิดแก๊กเดียวก็เขาไปแล้วอย่างเงี้ย อ่า อย่างนี้เป็นต้น หลวงหลวงพ่อประเมินในการทำงานอย่างยาเสพติดอย่างเงี้ย พ่อแม่เขาเขาเขาใครใครใครรู้ก่อนว่าลูกติดยาเสพติดบางทีไม่ใช่พ่อแม่นะ ไม่ใช่พ่อแม่เลยเป็นเจ้าหน้าที่บางทีคนนั่นแหละ แต่เขาไม่กล้าพูดอย่างนี้เป็นต้นที่ติดยาเสพติดนะต้องเข้าใจนะหลวงพ่อไม่ได้พูดพรามปามไปถึงขนาดโจรผู้ร้าย อืม นี่แหละจะ ที่เป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็ ทุบพ่อทุบแม่ตีพ่อตีแม่แล้วก็ถึงขนาดว่าพ่อพ่อแม่ก็มีน้ำอดน้ำทนที่สุดของมันถึงแก่ชีวิตอ่ะ ที่จนตายอ่ะตีพ่อตีแม่จนตายตีคุณตาคุณยายจนตายอ่ะ มีมีข่าวกับทุกวัน มีข่าวกับทุกวัน เนาะหลวงพ่อท่านบอกฝากว่าสิ่งเหล่านี้มันมันมันมีอยู่จริงนะต้องเข้าใจนะมันมีอยู่จริง เราเราเราตรงนี้อันนี้คือบริเวณนะบริเวณวัดตรงนี้คืออันอันนี้คืออีกมุมหนึ่งเนาะอีกมุมหนึ่ง อ่าทางถ้าทางนี้กุฏิเยอะหน่อยทางนี้ทางนี้กุฏิเยอะหน่อยทางนี้เยอะเลย จริงๆหลวงพ่อจำพรรษาตอนแรกก็อยู่นี่ที่ มันมันที่ที่เขาเขียนไว้ที่ทำการบ้านกึ่งวิถีนี่คืนคนดีสู่สังคมนะ วัดป่าบึงใหญ่ ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะตรงนี้นะอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ อ่าหลวงพ่อถึงว่าความสงบร่มเย็นมันเกิดขึ้นตรงนี้ความชุ่มฉ่ำมันเกิดขึ้นตรงนี้ อ่าถ้าถ้าเปรียบเทียบเราเอาน้ำร้อนมาลวกเนาะ เอาน้ำร้อนมาลวกเอาน้ำอุ่นๆมาลวกเนี่ย แต่ถ้าสมมติเราเราเราเจอ อ่าเรื่องภายนอกง่ายๆคือถ้าเป็นน้ำเย็นนะน้ำแข็งเนี่ยมันก็เย็นใช่ไหมเย็น แต่ถ้าใจเราเย็นด้วยเนี่ย มันเป็นธรรมไหมล่ะ ถ้าถ้าถ้าจิตใจเราเย็นด้วยแล้วโดยมีเหตุผล ฟังซ้ายฟังขวาฟังคนนั้นฟังคนนี้ อ่าฟังคนนั้นฟังนี้ฟังฟังคนนี้ อย่างนี้แหละหลวงพ่อถึงว่าเออหลายๆสิ่งหลายอย่างให้ทำความเข้าใจนะทำความเข้าใจ อ่าตอนนี้พระท่านก็สวดรอหลวงพ่ออยู่เนาะสวดรอหลวงพ่อปกติอยู่ที่วัดจะฉัน ถ้ามีกิจกรรมประมาณแปดโมงครึ่ง อ่าปกติก็ฉันมื้อเดียวเนาะก็ธรรมดาก็ฉันแปดโมงนั่นแหละวันนี้ไม่มั่นใจว่าจะมีใครมาไหมก็ภารกิจของ ของพระของเณร ของพระของเณรคนทำตรงนี้บ้างทำตรงนี้บ้าง ก็ดูเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ไปรวมกัน อยู่ที่นี่ไม่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่อนุญาตให้ไปฉันที่กุฏินะไม่อนุญาตเลย ให้ฉันรวมกัน ไม่มีวันไม่มีวันพระวันธรรมดาคือฉันรวมกัน ถ้าไม่ฉันรวมกันนี่ก็ควบคุมยาก หลวงพ่อเคยอยู่เป็นสามสิบ ตอนนี้พรรษามากขึ้นอะไรขึ้นก็ไปอยู่ที่อื่นบ้างเป็นเครือข่ายสาขาที่หลวงพ่อไปก็เป็นสาขานั่นแหละเป็นสาขาลูกน้องไปอยู่เหมือนกับเลี้ยงลูกมาโตแล้วก็ออกบ้านออกอะไรประมาณนั้นนะแยกบ้านไปอยู่ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง บางทีก็ถ้าเป็นทางโลกเขา ง่ายๆเลยถ้าเขานั่นก็ เขาจะย้ายไปอยู่บ้านพ่อตาแม่ยายอย่างนี้เป็นต้น เขาจะอยู่ห่างนะได้มีโอกาสได้ไปเที่ยว เช่นเช่นกันเมื่อวานนี้มีโยมถามหลวงพ่อหลวงพ่อเลยบอกว่าก็มันก็เหมือนหน่วยราชการคล้ายๆกันไงก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะไม่ถึงมันมีสาขาเยอะ เราก็คุ้นเคยคนนั้นคือคุ้นเคยกับคนนี้มันก็มีเรื่องไปเยอะ แต่ช่วงหลังเท่านั้นเองอะที่มันเจอโควิด หลวงพ่อไปมาเป็น ไปมาเป็นกิจวัตรอย่างนี้เป็นต้นไงอย่างยกตัวอย่างไปเมืองเหนืออย่างเงี้ย ถ้าพูดถึงตามหลักผ่านนี่อย่างพ่อนั้นกมลอย่างเงี้ยหลวงพ่ออาจจะไปถึงแล้วแต่เจอโควิดก็เลยไม่ได้ไปไง อ่าพอแถวอำเภอเทิงอำเภอเชียงของอำเภอป่าแดดรู้จักทั้งนั้นแหละแถวๆนั้นเคยไปอย่างนี้เป็นต้นเอาวันนี้คงพอสมควรเนาะ พอสมควรหลวงพ่อไปฉันภัตตาหารนอนก่อนนะ อ่า อ่านบันบันนี้เป็นพุทโธธัมโมสังโฆเนาะ แล้วก็คุณพระคุ้มครองทุกท่านทุกคนนะ แล้วก็คราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ